รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เจอกันในวันศุกร์ของเดือนแห่งความร้อน มิ้งก็มีข่าวร้อนๆมาให้อัปเดตกันค่ะ แบบประหลอดแตกไปเลย
อือหือไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ก็แหมพระเอกลิเกคนดังแม่ยกแน่นเอชยามิชัย รับแบบฉีกยิ้มผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วเมื่อวานนี้ว่ามีลูกแล้วจริง หลังก่อนหน้านี้มีผู้สื่อข่าวได้สอบถามเรื่องนี้ แต่เจ้าตัวยังแบ่งรับแบ่งสู้ขอพูดทีเดียวใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ตามข้อความที่เห็นอยู่นี้ ซึ่งหนุ่มเอยังบอกอีกว่าตนไม่ได้เปิดอะไรมาก เพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายกับครอบครัว อยากอยู่กันตามปกติชนคนธรรมดา มีคนอยากเปิดเรื่องของผม แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ปิดอะไร แฟนคลับที่ใกล้ชิดติดตามกันมายาวนานเขาก็ทราบเรื่องนี้ดีครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็ทราบดี ผมก็บอกตามปกติ รวมถึงเพื่อนในวงการหลายคนก็รู้ ผมแค่อยากอยู่กันสงบสงบในตอนนี้ ผมตอบคำถามแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ ผมขอมีพื้นที่ส่วนตัวไว้สักนิด ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอ่ะอะสรุปว่าเอชยามีลูกแล้ว และสวยปังเป็นนางเอกละครให้กับละครของอาเปียกพิสารคู่กับนักร้องหนุ่มลูกทุ่งก้องห้วยไร่ด้วยค่ะ เอชยามีลูกโตเป็นสาวแล้วส่วนพระเอกรุ่นใหญ่กัปตันพุทธเนศตอนนี้ กลายเป็นว่าที่คุณพ่อแล้วล่ะค่ะ เมื่อภรรยาสาวเอกบุษกรได้ตั้งท้องลูกคนแรกประมาณ สิบสอง สัปดาห์แล้ว โดยเจ้าตัวบอกว่าถือเคล็ดสามเดือนไม่บอกใคร แถมได้ลูกคนนี้มาจากการที่ไปขอที่ประเทศญี่ปุ่นซะด้วยแม่เรียกว่าตอนนี้เมียจ๋าสบายตัวเลย เพราะสามีจ๋ากัปตันดูแลพัดวีดีทุกอย่างแทบจะป้อนข้าวให้กันเลยทีเดียวแหมอาจารย์อาจารย์ยังไงดาวกระจายก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ว่าเทศกาลไหนๆคู่รักขวัญอุสามณีและก๊อฟพิชยะก็ยังหวานอยู่เสมอ ล่าสุดเมื่อช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์สาวขวัญก็ควงหวานใจพี่ก๊อฟไปเจอครอบครัวใหญ่ พร้อมทำบุญรับปีใหม่ไทยซะเลย หืม happy
ค่ะเป็นปีแรกค่ะที่ได้แบบมีมีอีก อีกหนึ่งชีวิตที่ก้าวเข้ามาที่ไม่ใช่เลือดเนื้อเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็รู้สึกดีเพราะว่าทุกปีที่เราไปเราก็มีแค่ที่เป็น ที่เป็นแบบเลือดเดียวกันนะเนอะอันนี้ก็เป็นเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับพี่เขาหวังดีกับเราแล้วก็ อีกคนหนึ่งก้าวเข้ามาใหม่ในชีวิตของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Feedback ที่บ้านว่ายังไงบ้างคะพี่
ก็ดีค่ะคุณอาอา ครอบครัวผู้ใหญ่หลายท่านก็สอนถึงการเหมือนกับเราเป็นเหมือนพี่ก๊อฟเป็นลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสอนถึงการเรื่องการใช้ชีวิตการดำรงตัวก็เหมือนกับการฟังเทศน์แต่ว่าเปลี่ยนสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความรัก happy แต่เรื่องงานดันเกิดอุบัติเหตุเพราะ fan meeting อเมริกาดูท่าว่าต้องเลื่อนซะแล้วจ้า
คือจริงๆเตรียมความพร้อมเขาก็บอกว่าพร้อมนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอันนี้ขวัญยังไม่แน่นอนคือต้องอยู่ที่เขาให้เขาต้องไปเคลียร์ระบบก่อนนะคะ
ไปแน่นอน
ไปไปไปแน่นอนค่ะแต่ขอให้ทุกอย่างแบบเออ safe สำหรับตัวขวัญและคนรอบข้างขวัญด้วยค่ะ
โอ้โห ได้รับเกียรติจากอาเสี่ยใหญ่เจ้าของร้านกล่องชา ยี่สิบสี่ มาเยือนตลาดสดของเจ๊หนูแหม่ม เจ๊หนูเหมียวและหมวยเล็กรถเมย์ทั้งที งานนี้คุณพ่อมาดเข้มปอณัฐวุฒิเขาขอโม้เอ้ย ขอเสนอเมนู signature ของร้านไปเลย ขายเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สุดยอดเลยครับ ก็คือร้านกล่องชา ยี่สิบสี่ นะครับ สาขา สอง แล้วก็สาขา หนึ่ง นะครับ ที่เรามาออกรายการตลาดสดพระรามสี่นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ พี่เหมียว พี่แหม่มนะครับ และน้องรถเมย์ครับผม รายการสนุกมาก
สำหรับอาหารวันนี้เป็น signature ของร้านเลยหรือเปล่าคะที่นำมาวันนี้
ใช่ครับ วันนี้เราก็นำเอ่อสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ แล้วก็สเต็กแซลมอนพริกไทยดำสำหรับสำหรับคนที่ต้องการ diet นะครับ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้พริกแห้งไส้กรอกนะครับ แล้วก็ยังมีปีกไก่ทอดเกลือด้วย โอ้โห เป็น signature ของร้านทุกคนไปที่นั่นต้องสั่งครับผม
ว้าว นาทีนี้พูดเลยว่าอิจฉานางเอกสาวยายาอุรัสยามาก ๆ เลยค่ะ ก็ล่าสุดควงพระเอกในตำนานอย่างติงลี่ มาร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์รังนกแท้สูตรผสมโสมโฉมใหม่ ที่มาพร้อมกับแคมเปญ หกสิบ ก็ทำได้แค่ใส่ใจตัวเอง ดื่มแบรนด์รังนกแท้สูตรผสมโสมทุกวันหืมเรียกว่ามีตัวช่วยดีกลับมาคราวนี้ก็เลยไม่ธรรมดา เพราะคุณติงลี่ยังพกพาความหล่อและดูหนุ่มขึ้นกว่าเดิมมาอีกด้วย ว้าว ขนาดสาวยายาเองยังอึ้งเลยใช่ไหมล่ะ
ก็คือทุกครั้งที่หนูเจอเขาหนูจะแบบว่า อึ้งไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าคืออายุเขาหกสิบกว่าแล้วจริง ๆ แต่ว่าไม่ไม่เหมือนเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ทำงานสุดๆไปเลยไม่เคยรู้สึกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาเต็มที่ทุกครั้งที่หนูเจอเลยค่ะ ประทับใจมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ที่ได้ร่วมงานกับคุณติงลี่ปีที่แล้วนะคะ คือหนูรู้สึกว่าหนูต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะแบบว่ามีผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ในอนาคตค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆว่าเขาหกสิบแล้วเขายังทำได้ทุกอย่างแล้วเขาหล่อแล้วเขาหนุ่มด้วยใช่ค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวชาวแฟนไทยทุกคน因為見到 Yaya 越嚟越靚，咁啊整個團隊亦都非常好，咁啊阿 Yaya 佢嗰個誒演技啦就越嚟越成熟啦，咁就佢待人接物都非常之好，睇到佢一個咁乖乖女嘅嘅演員，我覺得係即係同佢合作好開心。靚靚獨體，very important。
งานนี้สาวยายาก็เลยขอเคลียร์ประเด็นต่อซะเลย หลังมีภาพสาวยายาถ่ายรูปคู่กับซินแสโชกุนที่กำลังเป็นประเด็นหลอกขายทัวร์ญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงเรื่องนี้มาว่า
คือชีวิตนี้หนูเจอคนแปลกหน้าเป็นพันๆคนต่อปีค่ะ เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนแปลกหน้าที่มาขอถ่ายรูปใช่ค่ะ ไม่ไม่เลยไม่เลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ เขาเป็นคือสำหรับหนูวันนั้นหนูก็นึกว่าเขาเป็นแฟนคลับคนหนึ่งขอมาถ่ายรูปในสนามบินใช่ค่ะ สงกรานต์เอ่อหนูกลับบ้านคุณยายค่ะ ไปสระบุรี ไม่ได้เจอค่ะพี่น่ะอยู่ญี่ปุ่น คนก็แบบเปรียบเทียบกับทีมกับมาร์คเนาะว่าแบบว่าไม่มีภาพหวานๆแบบคู่นั้นบ้าง โอ๊ยปล่อยเขาปล่อยเขาไปเถอะ เราก็เราก็ดูแล้วเราก็อิจฉาเราก็แบบอย่างงี้ ว่า <laughs> สงกรานต์นี้หนูว่างหนูเผือกมากเลยค่ะหนูดูอินสตาแกรมของเพื่อนๆทั้งวันเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพักแป๊บ ช่วงหน้าเนี่ย มิ้งจัดให้แบบครบคับจอเลยค่ะ
มาไงว่าตรงประเด็นเลยครับไม่รู้เหมือนกันครับ
โชว์ตัวที่โตเกียวก็
เรื่องผมกับพลอยนี่ก็คือมันคงเลยจุดที่มันจะ ใช่ที่จะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ